My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่ สนุกกันต่อนอกจอเราโหลดแล้ว คุณล่ะ โหลดหรือยัง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่เอ้ยยิ่ง
โอ้ สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการกับข้าวแม่
กับข้าวแม่ ค่ะทางช่องไทยรัฐทีวี5 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นแห่งนี้นะคะ
รายการที่มีคุณแม่มาทำกับข้าวให้พวกเรากินพร้อมทั้งคุณแม่ของดาราต่างๆของซุปเปอร์สตาร์ต่างๆ
ค่ะแขกรับเชิญ ใช่เพราะสี่เทปนี้ของเราเนี่ยจะเป็นเทปพิเศษแขกรับเชิญของเราวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้ชายในฝันเป็นน้องที่น่ารักมาก
แต่รู้ว่าเขารักแม่มาก
มากเพราะว่าเขามีลูกคนเดียวแม่เขามีลูกคนเดียว
พบกับใคร
น้องตุ้ยเอฟค่ะ
สวัสดี
และคุณ
และคุณ
ครับผม
แม่ด้วย
แม่ค่
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่
ะ
สวัสดีครับสวัสดี
เอกสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
มาแล้ว
ครับ
แม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตุ้ยแม่สวัสดีค่
ครับผม
ลูก
ะ
ตุ้ยมาสวัสดีแม่พี่เอกก่อน
ครับสวัสดีครับสวัสดีใกล้ๆเลยครับผม
อันนั้นแม่พี่เอกนี่แม่พี่ไฮ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีจ้
ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
าสวัสดีจ้า
ผม
รู้ไหมว่าไหนแม่ใครเป็นแม่ใครรู้ไหม
อันนี้ต้องเป็นแม่พี่ฮายแน่
ทำไมรู้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
หน้าคล้ายพี่ฮาย
ทรงเดียวกันเหรอ
ๆบล็อกเดียวกันเลย
บล็อกเดียวกันเลยแหละ
สำเนาถูกต้อง
อันนี้จมูกโด่งเหมือนพี่เอก
เอาเลย
แต่นี่หน้าสวยเหมือนพี่ฮาย
แม่ขา
แม่นั่ง
แม่หันหน้า
เดี๋ยว วันนี้นี่ทำอะไรเลี้ยงแขกทำอะไรไหมมีนึกอะไรไว้ยัง
แม่ทำอะไรเลี้ยงแขกเรียแขกมาทำหนุ่มบัวลอยค่ะ
ขนมบัวลอยใช่ไหมคะ
ขนมบัวลอยค่ะ
นวดแป้งไหวเหรอ
ไหวค่ะ
แล้วไม่ถามแขกก่อนว่าแขกเขาจะกินหรือเปล่า ฮะ
กิน
จะ
ฮะ
ผมกิน
กินไหมล่ะคะ
กิน
จะกินไหมล่ะคะ
เอากินไหมล่ะคะ
นะ
อ้าว
บัวลอยชอบ
แล้วนี่เดี๋ยวเอาสตอมาทำไมเนี่ยแล้วไม่ใช่คนใต้
ชอบนะ
ก็ไหนๆวันนี้แม่พี่ฮายแม่พี่เอกจะทำของเลี้ยงผมกับแม่วันนี้ผมก็เลยจะให้แม่ผมมาทำกับข้าวให้
มาบ้าน อ่ะค่ะ
พี่และแม่กิน
แต่บอกก่อนนะอาจจะไม่อร่อยนะเพราะว่าธรรมดามัน
ออกตัว
ออกตัวลองฟรี
ออกตัว
จะไม่ค่อยได้ทำนอกจากไอ้หมานอกจากไอ้เจ้าตุ้ยเขาจะกิน
ลองฟรี
ไอ้หมา
อย่างเงี้ยค่ะค่ะค่ะนะคะ
อ๋อชื่อจริงเหรอคะ
อ๋อนี่ชื่อหมาเห
บอก
ไอ้หมาจะเรียกเขาหมาตุ้ย
รอ เออ
หมาตุ้ยน่ารักเลย
ติดปากค่ะ
หมาตุ้ยหมาตุ้ย
น่ารัก
พ่อมีอยู่ตัวเดียวในโลกอ่ะที่ว่าค่ะจ้ะค่ะ
อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าผมว่าเข้าบ้านเดี๋ยวแม่ไปครัวนะ
ไป
นะคะ
มาผมซื้อให้
แยกกันใคร
ไปฝนมา
ไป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 
มาแม่ใครมา
แล้ว
ไปนี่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 
แม่บอกมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเนี่ยมาแล้ว
มาแล้ว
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 อ่ะนั่ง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 
นั่งก่อน
ใครนั่งก่อนล่ะ
ใครนั่งนั่งพร้อมก
นั่งพร้อัมกัน
น นั่งพร้อมกันแหม
นี่ก็บอกว่าปกติเนี่ยแม่น้อยเนี่ยไม่ค่อยได้ออกจากบ้านไปไหนเลยเพราะตุ้ยไม่ให้แม่ไปไหน
ทำไมกดเหล็กขนาดนั้นเลยเหรอตุ้ย
ก็ไม่เชิงว่าไม่ให้ไปไหนแต่คือช่วง เข้าวงการใหม่ๆอะครับ
อ่า
แม่จะออกรายการออกงานเยอะมาก
อ่าอ่ากลัวแม่ดังว่างั้นกลัวแม่ดังกับลูก
อะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาจะดังกว่าแล้วจะแย่งงานผมแล้วคือประเด็นคือมัน เริ่มอายุมากขึ้นนี่ผมอยู่วงการเข้าปีที่10แล้วถ้าเอาเขามาออกบ่อยๆเขาจะเหนื่อยแต่เนี่ยเว้นไม่นานแล้วก็ถามว่าสมัครใจว่ามาเที่ยวบ้านพี่เอกไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ อืม อืมอืม
เขาก็ชอบใจว่ายังไม่เคยเจอพี่เอกเขาบอกว่าเคยไปดูพี่เอกเล่นลิเกกับพี่กุ้ง
กับพี่กุ้ง
อ้าวเหรอเหรอ
สองครั้งค่ะสองครั้งนะชอบมาก
นี่ แม่ยกนะแต่อย่าหวังว่าเงินจะหลุดออกจากกระเป๋า
อ๋อเหรอ ไม่ละ
แล้วแม่เป็นไงเล่นลิเกเป็นไงแม่หนูเล่นลิเก
ก็เล่นลิเกก็ตลกดีมากค่ะแต่ยังไงอ่ะเขาเรียกค่อนข้างจะอ้วนไปนิดนึงค่อนข้างจะอ้วนไปนิดนึง แต่หน้าหล่อมากแต่ลิเกนี่พี่จ๋าหน้าพี่หล่อมากเอออย่าบอกกันเนาะ
หล่อมากแต่หล่อมากแต่หล่อมาก
แต่หล่อมากเดี๋ยว
แต่หล่อ
อืม
ปัญหาต้องเคลียร์กัน
อือหือ
ค่ะ
คือเรื่องสตอหน้าตุ้ยมันเหมาะสตรอเบอรี่ไม่ใช่สตอใต้
เออเออ เออทำไมอะพี่
เอามาทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ
คือจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นหนึ่งในหลายๆเมนูที่
อ่าฮะ
พ่อกับแม่ตุ้ยเนี่ยจะทำให้กินประจำประจำแล้วสมัยก่อนผมยังกินสตอไม่เป็นผมก็จะคัดแต่ไก่
อ่า อ่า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 เคลียร์เคลียร์
กุ้งอะไรเงี้ยกินเขี่ยสตอทิ้งแม่ป้ากินไปแต่ตอนนี้พอโตมากินเป็น
อ่าฮะ อ่า
ป้าก็มาเป็นมือผัดให้
ทำไมป้าทำกับข้าวเก่งเหรอ
ก็ขี้เมาเก่าครับก็เลยกินแต่
อ๋อ
ขี้เมาเก่าปัจจุบันนี้คือไม่เมาแล้ว
ตอนทุก เดี๋ยวนี้ไม่เมาแล้ว
ไม่มาแล้วก็คือ
อ๋อเป็น
แต่
ตอนนี้มาอยู่
ขี้เมาเก่า
ไหลมาที่ตุ้ยหมดแล้วตอนนี้
ใช่ครับแฮ
<laughs> ถูก
่
อ่ะพูดถึงตุ้ย
ค่ะ
ชอบทานอะไรเป็นพิเศษมั้งอะแม่ครับ
แม่ดูแลเรื่องอาหารของตุ้ยอ่ะ
ตอนนี้ส่วนมาก ที่ชอบเอาไปที่กองก็ตอนนี้ขณะนี้นะคะกำลังบ้าไอ
ใช้คำว่าบ้าด้วย
เนื้อสับไก่สับ หมูสับเอามาทำเอามาคลุกทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะแล้วก็ใส่หวานน้ำส้มนิดหนึ่งไม่ให้มันเลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะ
หมูสับอืม อืมอืมอืม
ครับ
แล้วก็ไอ้น้ำไม่รู้ละเครื่องทุกสิ่งทุกอย่างใส่แล้วก็ยกเว้นชูรสเขาไม่กินค่ะก็เลย
รวมรวมกัน อ
อ๋อ
เอามาปั้นเป็นเงี้ยแล้วก็แบะแบะแล้วก็ใส่กระทะแบะใส่กระทะแล้วจะทอดทีนึงเนี่ยค่ะอย่างนี้แหละค่ะ
ืม ไม่น่าผมดก เกี่ยววะ
โอ้
สองสาม2 โล3 โลค่ะ
นี่นี่แสดงว่าตุ้ยเองกับตุ้ยเป็นคนที่ชอบกินกับข้าวฝีมือแม่เหมือนกัน
ก็ด้วยครับเพราะว่าเวลาไปกินนอกแล้วกินยาก
เออเออเออ
เพราะผมดูแลตัวเองด้วยตัวนี้ก็กินข้าวไรเบอรี่
ใช่
นะสีดำอะ
แล้วก็จะ
ตอน
ข้าวดำ
ไรเบอรี่
เดี๋ยวนะ ตอนถ่ายละครด้วยกันเนี่ยก็4-5 ปีแล้วนะตุ้ยนะตอนนั้นหนูก็ยังกินพวกไม่ได้ดูแลอะไรเธอกินสลัดแล้ว
สมัยก่อนไม่ค่อยดูแล ตอนนั้นกินสลัดแต่ก็อ้วนไงตอนนี้ก็เลยกลายไปพอมันเริ่มอายุมากขึ้นครับ
กินเนื้อเลย
เริ่มดูแลตัวเอง
กินเนื้อ
ใช่ครับผม
ขอบคุณมาก
<laughs> กินข้าวไรเบอรี่แต่ก็คนละครึ่งทางไงของกับข้าวดีๆหน่อยก็ให้แม่ทำอะไร
เออ อ่า อ่า
วันนี้แม่ทำอะไรอ่ะ
ก็ ทำแล้วกลัวไม่อร่อยก็วันนี้ถ้าหากจะพี่จะอยากลองชิมก็ต้องเอาเนี่ยหมูก้อนไก่ก้อนเนื้อก้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ลองทำแต่รับรองไอ้ลูกหมาตุ้ยอร่อยแน่แต่พี่สองคนอาจจะทานไม่ได้หรอกเพราะว่ามันทั้งหวานหวานเค็มเค็มเปรี้ยว
พี่เขาอาจจะกินได้ก็ได้
ก็ไม่แน
เออเออ
ผมยืนยันว่า
่
เออ
ฝีมือแม่ผมอร่อยแต่พี่ๆอร่อยหรือเปล่าวันนี้มาลองวัดกันดู
อืม อ่าอ่าอ่า
เอาอย่างนี้ดีกว่า รับรองว่า ขนมบัวลอยของแม่พี่เนี่ยอร่อยตุ้ยจะกินได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ของพี่อร่อย
เอา <laughs> นี่เดี๋ยวว่าจะบัฟกันทำไมเนี่ย
ไม่
แต่หอมเมื่อกี้ผมไปแอบดมมา
กับข้าวแม่เนี่ยเป็นอะไรที่อร่อยที่สุดแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะ
ตุ้ยชอบเมนูไหนของแม่มากที่สุด
ของแม่เหรอ ถ้าตอนนี้จะเป็นล่าสุดที่กำลังติด top 10 อยู่ตอนนี้ก็เป็นเนื้อสับไก่สับ
อืมอืมที่แม่เล่าเมื่อสักครู่
แล้วผมก็มากินกับ ใช่เช้ามาเวลาไปกองถ่ายผมก็ใส่กล่องไป
อ๋อเป็นหน้าหน้าเหรอเป็นช่วงๆเหรอ
เป็นช่วงนี้เป็นอย่างนี้แล้วแต่พอสักพักหนึ่งเริ่ม
อืมอืม เปลี่ยนเมนู
อยากกินไก่หวานไก่หวานเนื้อหวานที่เขาเอาไว้ใส่ข้าวคลุกกะปิครับ
อ่า
อ่า
แม่กับป๊าเขาจะทำ
ต้องหวานอย่างนั้นนะต้องหวานแบบหอมหอม
อ๋อ น่ารักจังเลยเนาะเขาดูแลกันแบบว่า
หวานจ่อยอ่า
หรือ
เขามีลูกคนเดียวไง
เอาทำไมไม่มีหลายคนนะแม่
พ่อ เออแม่มีลูกยากแน่เลย
ก็อ๋อมีลูกยากค่ะยากค่ะ
พ่อไม่มีน้ำยาพ่อไม่มีน้ำยา
กว่าจะมีก็5
พ่อ
ปีกว่าจะมีมันหน่อหนึ่งนี้ก็5 ปี
หน่อนะ ก็มีความสุขเนอะแม่เนาะได้ดูแลหน่อนึงเนี่ยของแม่เนี่ยแล้วน้องก็น่ารักเหลือเกินดูแลแม่เป็นอย่างดีเวลาเขาไปเล่าถึงแม่
จ้า
ในกองถ่ายอะก็อำเขาคิดว่ายังไง
หวงจะตายคุยกับใครก็ไม่ได้โทรศัพท์ยังไม่ให้พูดกับแฟนคลับเลย
นี่ขนาดแม่ในตุ้ยถ้าแกมีเมียแล้วแกจะห่วงขนาดไหนวะเนี่ยฮะ
โอ้โห
ผมยังไม่มีเมียมีผัวแล้วผมยังไม่มีเมียมีผัวแล้ว
ถ้าเกิดว่าวันไหนที่มีแฟนแม่ทำไงอ่ะ
เออ
นี่แม่บอกกับพี่สองคนตรงๆเลยนะว่าไม่นานแม่ก็ตายแล้วแม่ไม่ได้อยู่กับเขาตลอดชาติแต่นี้ความหมายที่พูดเนี่ยทุกวันนี้ให้ไปถามใครๆที่รู้จักตุ้ยได้เลยว่าแม่ไม่เคยอะไรกับผู้หญิงคนไหนเลยเพราะแม่ถือว่าคนไหนลูกชอบแม่ชอบด้วยแต่
อืม
โอ้
มันเป็นหน้าที่ของลูกเท่านั้นที่คุณจะเลือกว่าคนไหนที่เป็นของคุณ
นี่
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวไม่นานแม่ก็ตายแล้วใคร
นี่คือแม่สมัยใหม่พี่เอก
ไม่หรอก
จะมาพูดว่าตุ้ยหวงแม่หวงไหม
แม่ ต้องอยู่นานสิแม่ต้องอยู่เลี้ยงหลานอยู่อีกเยอะแยะเลย
โอ้ยไม่เอาอะมีเลี้ยงอะเหนื่อยไม่เอา
นี่
ดูลิเก
<laughs> โอ้ยน่ารัก
คือจะ
ดูเพลงลูกทุ่ง
มาก
ตายแล้วเหรอ
ดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวกลับไป
ไม่นี่คือจะตายเฮ้ยเอาพินัยกรรมมาเซ็น
เดี๋ยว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 
จะได้โอนเงินให้จบๆไป
อ่ะแล้วตุ้ยล่ะถ้าจะหาแฟนตุ้ยต้องคิดไหมว่าคนนั้นจะต้องมาดูแลแม่เราได้ด้วย
นี่คือแม่ที่ฉลาดหรือเปล่า
ก็สิ่งแรกสิ่งเดียวเลยที่ต้องสกรีนก็คือต้องอยู่กับแม่ผมได้
อ่า อ่า
เพราะ
คือถ้ารับแม่ไม่ได้จบ
ใช่จะไม่ให้เกิดปัญหาลูกสะใภ้กับแม่ผัวแน่นอน
อ่าฮะมีหน้าผู้ตุ้ยถึงเปลี่ยนตลอดไง
ไม่อยากให้มีปัญหาแบบนั้น
ผมว่าเรื่องของความรักเรื่องของอนาคตก็ว่ากันไปทีตาม step ก็แล้วกันนะครับ
จ้าจ้า จ้า
วันนี้ยังไงก็เดี๋ยวให้แม่ทำกับข้าว
จ้า
อืม
ให้พวกเราได้ทานว่าเนี่ยรสชาติเนี่ยคือฝีมือของแม่ที่ทำให้ตุ้ยทาน
ใช่ค่ะ เอารสชาติแบบที่ตุ้ยห่อไปกินในกลองเลยนะแม่นะ
จ้าจ้า
เอาแบบนั้นเลยนะงี้นะอร่อยทุกราย
เดี๋ยวลองไปดูกัน ไปดูกัน
อ่าฮะป่ะ
ค่ะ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 
สนับสนุนโดยซอสไฮส์ ผลิตภัณฑ์เบบี้มายเฮลตี้พลัส
เอาหนังออกเพราะว่า
เอาหนังออก
เพราะหนังเนี่ยมันจะทำให้มันแล้วคุณลูกหมาเขาเหวยแล้วเดี๋ยวจะอ้วน
อ๋อ อ๋อ <laughs>
นะคะ
แล้วเราต้องเป็นไก่ตัวเมียหรือตัวผู้
ถ้าเป็นไปได้ก็ไก่ชอบตัวเมียก็ต้องเป็นไก่ตัวเมียค่ะ
เออ ตุ้ยไม่ช่วยแม่ทำอะไรเลยเหรอ
กินเป็นอย่างเดียวอ่ะแล้วทำไม่ถูกใจนี่หน่อยบางทีก็โวยวายด้วยนะ
ลองกิน เหรอ
จะหนีไปอยู่วัดให้ดูคอยดูนะ
นี
เอาอีกแล้ว
โมโหแล้ว
่
เดี๋ยวก่อนนี่อัดอั้นตันใจอะไรเนี่ย
อึดอัดเลย ทุกวันนี้แม่กล้าพูดอ่ะ
แต่ที่บ้านเขาทำอันชิ้นใหญ่กว่านี้
ทุกบาททุกสตางค์เช็คออกมานี่เป็นของยายน้อยหมด
อ่า อ่า
แต่เวลาอีจะเอาเนี่ยซ่อมรถทีนึงแต่งรถทีนึงค่าโน่นค่านี่ค่านั่น
นี่มันรายการเผาศิลปินหรือเปล่าเนี่ย